สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมได้ผ่านเส้นทางบริเวณนี้ เขาเขียนไว้ว่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สะพานไม้หลวงปู่สมภารอนาวิโล ผมจะเริ่มต้นจากการขับรถพาท่านผู้ชม ได้ชมบรรยากาศมุมด้านนี้ก่อนนะครับ ซูมซะก่อน ก่อนที่จะพาชม ผมจะขับรถรถวนนะฮะไปอยู่มุมนู้นนะครับผม เพื่อ พาไปชมด้าน เข้าทางทิศเหนือของบริเวณ ที่นี่ รู้สึกว่าวันนี้จะลมแรงนะครับ มี กระโชกโคกฮากต้องกราบขออภัย อากาศดีทีเดียวเลย บริเวณนี้จะอยู่ที่บ้าน หัวบึงตำบลหัวบึง อำเภอแก้งสนามนาง จังหวัดนครราชสีมา โอ้ลมแรงน่าดูเลยครับ หยุดซูมด้านนี้อีกสักหน่อย จะเริ่มชัดขึ้น ต้นไม้จะบังฮะเดี๋ยวผมหามุมใหม่ มุมนี้เลย ซูม ซูมกลับ เราจะไปมุมด้านหน้าที่ผม ชี้มาตั้งแต่เริ่มต้น เห็นเขาบอกว่าเป็นสะพานไม้ร้อยปี ผมก็อยู่ทางทิศเหนือ ของสะพานไม้ที่นี่ เขียนไว้ว่า ถิ่นกำเนิดตำบลบึงพะไล ลองไม่ย้อนแสงมั่งประมาณขนาดนี้ครับผม เดินถอยหลัง ดูความงามของสะพานไม้มุมนี้ เริ่มซูม ซูมสุด ซูมกลับ เราจะเดิน เข้าไปบริเวณศาลากลางน้ำ ก่อนเดินขออนุญาตซูม ลมแรงโคตรโคตร ซูมกลับ เดินนะครับ วันนี้บ้านหัวบึงเขามีงานเลี้ยง ปู่ตา ประจำปี ที่นี่ครับผม สะพานไม้ที่มีความยาว ขนาดไหน ยังไม่ทราบ ผม งต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ โทรศัพท์ก็ มีเสียงดังคึกคึกคักคัก ปีที่แล้วผมเคย มาเยี่ยมชมหนึ่งครั้ง แต่ปีนี้ ก็อยากจะ มาเยี่ยมอีกหนึ่งครั้ง บรรยากาศวันนี้ ไม่ร้อนครับผม ลมแรง อากาศดีมาก ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสอง สิบนาที ของวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราได้เดินมาถึงศาลา หยุดสักนิดนึง ถอยหลังสักเล็กน้อย ดูความงาม ปั๊บ ผมซูม ซูมเราก็จะเห็น ซุ้มประตูฝั่งด้านนู้น เราจะไปตรงนั้น แต่ก่อนจะไป เราจะเยี่ยมชมภายใน ศาลากลางน้ำซะก่อน ผมเข้ามาถึงศาลากลางน้ำ ชมความงาม ของพระพุทธรูปบริเวณ กลางน้ำ ศาลากลางน้ำซูม หยุดภาพ เผื่อท่านผู้ชมอยากจะแคปไว้ ซูมกลับ กราบพระด้วยกันนะครับ เราจะไปกันต่อ แต่ก่อนจะไป นะฮะผมจะหามุม ขออนุญาต ยืนขึ้นมาบนชั้นสอง จะเริ่มหันซ้าย ดูทิวทัศน์รอบข้างแต่ยังไม่ซูม เริ่มซูม ฝั่งด้านนู้นซูมกลับเป็นถนนที่ผมเริ่มต้นในการถ่ายทำอยู่ในทางทิศตะวันออกของศาลากลางน้ำแห่งนี้ ด้านนู้นก็จะเป็นโรงเรียนครับ ส่วนฝั่งด้านนี้ เป็นสะพานที่เราเดินเข้ามา ทางทิศเหนือ ขออนุญาตซูม ซูมกลับ เริ่มมาทางซ้าย ฝั่งด้านนี้ เป็นทางทิศตะวันตกของศาลากลางน้ำแห่งนี้ ขยายซูม มาทางซ้าย ชมความงามด้วยกัน ผมยังอยู่ ด้านบนใกล้พระ พระพุทธรูป เราจะไปทางนู้นกัน ซูม หยุดภาพ ความสวยตรงนี้ ซูมกลับ ผมจะลงจากศาลาครับ เพื่อ มุ่งหน้าไปทางทิศใต้ของศาลากลางน้ำ เราจะไปจบคลิป บริเวณประตูฝั่งด้านทิศใต้ด้วยกัน ซูม ไปดูซิว่ามุมนั้นจะมีอะไร ซูมกลับ ผมจะเดินนะครับ สะพานไม้ที่มีความยาว เท่าไหร่กัน เราจะได้คำตอบหรือเปล่า ต้องตามอีก ผมขออนุญาตหยุดนะฮะดูมุมนี้สักนิดหนึ่ง ไม่น่าจะย้อนแสงชี้ไปทางนู้น ซูม ดูความงามของ มุมนี้ เลื่อนไปช้าๆ มาบรรจบสะพานที่เก่า เราจะไปกันต่อนะครับซูมกลับ พร้อมเดิน อีกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ จะถึงซุ้มประตู ฝั่งด้านทิศ ใต้ของ ศาลากลางน้ำ ผมขออนุญาตหยุดซูม ดูความงาม ยังไม่เห็นฮะเดี๋ยวไปใหม่ ปึ๊บ นี้น่าจะ สละสลวยซูม ไม่ค่อยเท่าไหร่ มา มาอ่านกันเลยครับผม ซูมป้ายนี้ สะพานหลวงปู่สมภารอนาวิโล ก่อสร้างเมื่อ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บ้านหัวบึง ตำบล บึงพะไล อำเภอแก้งสนามนาง จังหวัดนครราชสีมา ซูมกลับ ลองมาดูอีก หนึ่งด้าน เลี้ยวซ้าย ด้านขวามือ ซ้าย ป้ายเข็นเหมือนเดิมครับผม มุมนี้ ผมจะลองซูมดูนะฮะ ว่าจะมีความงดงามขนาดไหน ศาลากลางน้ำ โอ้ งดงามกันทีเดียว ซูมกลับ ผมจะเอาคำตอบจากคณะกรรมการที่เขาอยู่บริเวณนี้ สาธุครับท่านครับ ขออนุญาตสอบถามสะพานไม้แห่งนี้มีความยาวเท่าไหร่ครับ
สี่ร้อยหกสิบหก
สี่ร้อยสี่สิบหกเมตร
โอเค
สี่ร้อยสี่สิบหกเมตร
อ๋อสร้างมานานกี่ปีแล้วฮะ
ไม่ตั้งแต่พศเท่าไหร่นี่ถามถามทางกำนันนี่ครับ
ไม้นี่ประมาณไม้ประมาณห้าพันปีครับ
ท่านกำนันกำนัน ไม้ประมาณห้าพันปี
เฉพาะไม้แต่ว่าสร้างนี่ประมาณสี่ห้าปี
อ๋อ
ไม้
สร้างตั้งหกสาม
อายุอายุอายุของไม้ที่เราสร้างใช่ไหมฮะ
ถามกำนันครับแดงแดงกำนันสร้าง
ประมาณพันปีสองพันปีไม้
อ๋อครับผม
อายุไม้
อายุไม้แต่เราเพิ่งสร้างได้ประมาณสี่ห้าปี
เพราะว่าไม้มันต้นใหญ่ ใช่
โอเค ขอบคุณมากครับท่านครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ
สี่ร้อยสี่หกเมตรครับ
ครับ <laughs> ครับผม
สี่ร้อยสี่หกเมตรนะครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับท่านครับ เราได้คำตอบแล้วฮะ สะพานไม้แห่งนี้มีความยาวเท่าไหร่ ผมจะหยุดบริเวณมุมนี้อีกสักหน่อย เพื่อจะขออนุญาต จบคลิปความสวยความงาม สะพานไม้ที่นี่ ในมุมที่ชัดเจน ขออนุญาตเริ่มจาก ด้านซ้ายก่อน ซูม เคลื่อนตัวไปช้าๆด้านขวามือ ตรงกลาง ปึ๊บ ผมขออนุญาตโยกมาซ้ายนิดนึงครับ ครับ เราจะไปกันต่อ ไปทางขวา ครับ ผมจะค่อยๆเลื่อนมามุมด้านซ้าย เพื่อจะจบคลิป เราจะจบคลิปบริเวณนี้กันนะครับ สะพานไม้ ที่มีความยาว สี่ร้อย กว่าเมตร ที่บ้านหัวบึง ตำบลบึงพะไล อำเภอแก้งสนามนาง จังหวัดชัยภูมิ ขอขอบพระคุณท่านผู้ติดตามที่ให้กำลังใจ ผมมาโดยตลอด สวัสดีครับ จากลา บายบายกันเลย ซูมกลับ